เวลาที่เราไปทำบุญครับอย่างเช่นถวายสังฆทานอย่างเงี้ยครับจำเป็นทุกครั้งไหมว่าเสร็จแล้วเราต้องกรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
การกรวดน้ำก็คือการแบ่งคุณงามความดีแบ่งส่วนดีๆของตัวเองให้กับคนรอบข้างแล้วก็สรรพสัตว์รอบตัว แล้วก็หมู่ญาติมิตรที่วายชนไปแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
ไม่ใช่ให้แล้วหมดนะยิ่งให้ยิ่งเพิ่ม
อืม อืม
เขาเชื่อกันแบบนั้น แล้วก็เป็นความเชื่อที่ยั่งยืนยาวนานแล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลโดยที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นโดยประเด็นของพระราชาพิมพิสาร พระราชาพิมพิสารอย่างไรก็คือมีเปรตสี่ตนซึ่งเป็นอดีตญาติเนี่ยมาร้องขอส่วนบุญพระเจ้าพิมพิสารเห็นยามค่ำคืนก็เลยมาเล่าพระเจ้าฟังพระเจ้าก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นก็ต้องถวายทาน
ครับ
แล้วพระองค์ก็ทรงใช้อภินิหารเนี่ยใช้พุทธานุภาพแสดงให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็นภาพเปรตหลังจากที่ทำทานแล้วถวายผ้าเปรตแก้ผ้าอยู่พอถวายผ้าปุ๊บเปรตมีผ้าอาภรณ์ใส่เป็นทิพย์สวยงามรูปร่างสูผอมถวายข้าวถวายน้ำเปรตก็มีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละคือที่มาของความเชื่อว่าเวลาเราทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลก็เป็นการอุทิศให้กับผู้วายชนและก็ญาติ สายโลหิตหรือไม่ใช่สายโลหิตแม้ในอดีตอย่างราชาพิมพิสารเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ญาติในปัจจุบันแต่เป็นญาติในอดีตชาติไม่รู้ว่าตั้งแต่พุทธันดรที่แล้ว
ครับ อืม
พุทธกัปที่แล้ว แต่ก็ตามมาขอส่วนบุญในปัจจุบันถามว่าขออะไรก็พระราชาพิมพิสารสร้างเวฬุวันถวายพระพุทธเจ้าแต่ไม่ได้กรวดน้ำไง
ครับ อืม
ไม่ได้กรวดน้ำเปรตก็เลยมา ปรากฏตัวให้เห็นว่าขอบุญฉันบ้างขอบุญฉันบ้างพระราชาพิมพิสารไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าเป็นคนแรกและก็ครั้งแรกในโลกที่ได้เห็นเปรตก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยบอกอ๋อนั่นเขามาขอส่วนบุญ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นจะช่วยอย่างไรราชาพิมพิสารตรัสถามก็บอกว่าถ้าเขาไม่มีผ้าก็ถวายผ้า ถ้าไม่มีอาหารก็ถวายอาหาร
อืม
ถ้าไม่มีวิมานการที่ท่านทำบุญ
ครับ
สร้างเวฬุวันเวฬุวนารามก็กรวดน้ำอุทิศให้ผลบุญนั้น ก็เลยมีวิมานใหญ่โตมโหฬารแก่เปรตทั้งสี่ นี่คือความเชื่อที่สืบๆกันมาแล้วก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกจบ